สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับที่ติดตามทางช่องนะครับเลขเด็ดบ่าวทีนะครับผมเนาะมาเจอกันอีกแล้วสลับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะนะครับก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะนะครับตามกันต่อสลับแนวทางฮานอยวันนี้ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบ แล้วนะสมาชิกนะครับธันวาคมหกแปดนะครับสำหรับช่องทางฝั่งนี้ผมก็ ลงเฉพาะฮานอยนะนะครับสำหรับช่องทางฝั่งนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนไปด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดสลับแนวทางฝั่งนี้ในสมาชิกนะฮานอยเป็นมัดรวมนะนะครับผมจะเด่นสามตัวนั่นแหละนะครับผมเมื่อวานนี้สาม สี่ เจ็ดนะครับสำหรับเมื่อวานเดี๋ยวมาดูกันว่าอ่าน้อยไหนมามั่งไม่มามั่งเนาะนะครับผมไม่ชัดเจนอย่างไรไม่เข้าใจอย่างไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปผมไว้เนาะอ่านทุกข้อความอ่านทุกคอมเมนต์ในสมาชิกขอบคุณไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับช่องทางฝั่งนี้ผมเน้นเด่นตัวเดียวด้วยนะครับผมเนาะนะครับเมื่อวานนี้เน้นสาม สามพี่น้องเดี๋ยวมาดูกันว่าลงไม่ลงนะครับเออนะครับสาม สี่ เจ็ดนะสำหรับตัวเด่นเมื่อวานนะครับเออนะครับอธิบายอยู่นะว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับสลับในสามเด่นสามตัวเนี่ยบางทีจับคู่ได้คือกันนะครับสลับเด่นสามตัวเนาะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับ อ่านะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับอ่าแนวทางในมาเช็คนะครับเป็นฮานอยนะนะครับช่วงนี้ลงเฉพาะฮานอยไปก่อนนะครับผมอ่านะครับ เทียบเคียงสีน้อยน้อยกิจเนาะ น้อยกิจนะนะครับผมพิเศษนะ ปกติเนาะ อ่าแล้วก็ วี ไอ พี นะ อ่านะครับผมอ่าน้อยกิจนะเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สี่เนาะ เจ็ดสี่หนึ่งนะแล้วก็ศูนย์สี่นะพิเศษศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่ ศูนย์หกเจ็ดนะแล้วก็เจ็ด สี่นะนะครับอ่าแล้วก็ปกตินะ เจ็ดอ่าสามเจ็ดสองเจ็ดสองเนาะ สามเจ็ด สองแล้วก็เจ็ดสองเนาะแล้วก็ วี พี อ่าเจ็ดสี่ห้าแปดศูนย์ เจ็ดสี่ห้าแล้วก็แปดศูนย์ วี พี อ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับเมื่อวานในมาชิกนะครับผม <coughs> อ่ะนะครับมาดูสรุปผลกันในมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ากระชาตินะนะครับกระชาติสี่หนึ่งหนึ่งสามสี่นะกระชาติสี่หนึ่งสามสี่เนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเออถ้าตัดเนี่ยเนาะถ้าจับคู่เนี่ยนะครับอ่าในสามตัวเนี่ยก็จะมาที่สามสี่ขึ้นกันนะครับสำหรับกระชาติมาชุดนี้เนาะ อ่าสามสี่นะนะครับกระชาติอ่าแล้วก็ อ่าเบิ้ลลงหนึ่งหนึ่งนะอันนี้ไม่มีนะครับผมสามสามสี่สี่นอกกิจนะเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์สี่อ่าศูนย์สี่มาชุดนี้นะครับนอกกิจนะนะครับฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้เด่นสามตัวนะอ่าศูนย์สี่ชุดนี้เราเข้ามาขีดเขียวเนาะอ่าขีดเขียวก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลืม อ่านะครับเด่นละสามชุดคือเข้านะครับผม นะเป็นมัดรวมเนาะนะครับอ่าศูนย์สี่สี่ศูนย์ชุดนี้นะครับผมนอยขีดเนาะ เจ็ดสี่หนึ่งไม่ลงนะครับผม นะ อ่าแล้วพิเศษอ่ะนะครับศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่ ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดสี่นะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แต่มันมาเข้าในตัวเด่นนะเจ็ดสี่ชุดนี้นะครับผมอ่ะนะครับถ้าใครจับเจ็ดสี่ชุดนี้เนาะถ้าใครตัดเนี่ยนะครับอ่าลองดูด้วยกันเมื่อวานมาแต่มันก็มาเกือบทุกวันนะนะครับสลับในตัวเด่นเนี่ยนะครับถ้าตัด อ่าถ้าจับ สามตัวนี้เนาะถ้าจับคู่นะนะครับผม อ่าแล้วหกเจ็ด หกเจ็ดมีไหมหกเจ็ดไม่มีเลยมาสิเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับอ่ะนะครับอ่าไม่ลงเนาะนะครับอาจจะเพราะอ่า อ่านี่มันมาเจ็ดสี่ชุดนี้เนาะแล้วก็ปกตินะอ่าสามเจ็ดสองเจ็ดสองเนาะไม่มีอันนี้เจ็ดสามเจ็ดสองไม่มีนะครับผมอ่าสามเจ็ดสองนะครับเมื่อวานนี้เด่นสามนะโอ้โหสามมาหลักร้อยเมื่อวานนะครับมานะเจ็ดสอง วี พี เจ็ดสี่ห้าแปดศูนย์ เจ็ดสี่ห้านะครับอันนี้สี่เจ็ดสี่สามอ่ะไม่ลงนะ นะครับผมอ่ะนะครับเมื่อวานก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับ นะครับมันก็มาในตัวเด่นอยู่แต่มันไม่เข้าจับคู่เนาะนะครับผมก็สามสี่แล้วก็สี่ศูนย์อ่ะนะครับเจ็ดสี่มาตัวนี้เนาะถ้าจะจับคู่เนาะนะครับ เออนะครับอ่ะนะครับก็สามสี่จับคู่ก็มาช่วงนี้นะครับผมเอ้านะครับ ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานอ่ะมาดูกันวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะมาชิกนะครับเนาะอ่าลองชมเป็นเพลินไปชมเป็นแนวทางไปนะมาชิกนะครับเออสลับเลขวิ่งผมก็เน้นเต็มที่ให้เข้านั่นแหละนะครับผม ฝั่งนี้สามตัวนะนะฝั่งนี้สามตัวนะนะครับเออนะครับดูกันว่า จะเป็นอย่างไรเนาะนะครับ ฮานอยเลขเด็ดฮานอยเนาะ เลขเด็ดเนาะ ฮานอย มัดรวมนะมาชิกมาที่ยี่สิบเนาะ ทับ อ่าสิบสองทับหกแปดนะนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ นะครับ แนวทางจะเดินไหมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นนะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะ เด่นสามตัวคือเก่านะครับผมเนาะนะครับ อ่ามีสองนะนะครับอ่าแล้วก็มีสี่แล้วก็มีสามนะนะครับเออนะครับสอง สาม สี่นะวันนี้ตัวเด่นนะครับ เดี๋ยวมาเน้นสลับเด่นตัวเดียวเนาะนะครับว่าจะเน้นตัวไหนนะนะครับอ่าจะชอบแคบเลยในมาชิกนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะต้องระวังด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มาสี่เจ็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็สามสี่เนาะนะครับอ่าเราสองตัวเด่นเด่นสองตัวเนาะ สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวนะเด่นสองนะครับอ่า สองเจ็ดนะ สองแปด สองเก้านะเด่นสองนะเด่นสามอ่ะ อ่าเด่นสี่เนาะนะครับ สี่แปด สี่เก้านะครับ อ่าแล้วก็ สี่ศูนย์นะเด่นสี่นะครับผมและเด่นอ่าสามเนาะนะครับ สามสี่ สามห้า สามหกนะนะครับสำหรับอ่าเด่น สามเนาะนะครับเบิ้ลนะ สองสองกับอ่า สามสามนะสลับแนวทางเบิ้ลเนี่ยมาชิอ่ะตรงใจไม่ตรงใจแคบเลยนะครับผม วานเบิ้ลไม่ลงนะเมื่อวานอ่ะมาดูในตัวเน้นนะครับผมมาดูในตัวเน้นเนาะนะครับสำหรับชุดจับคู่เด่นเนาะเด่นสอง สองเจ็ด สองแปด สองเก้าผมเน้นนะครับ อ่าสองเก้าเก้าสองเนาะนะฮะอันนี้ถ้ามีกำลังระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะครับผมอ่านะครับอ่าแล้วเด่นสี่ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ผมเน้นนะครับสำหรับเด่นสี่นะผมเน้นสี่เก้าเนาะ อ่าอ่าดูแล้วกันนะสายกระดกหัวเนี่ยมาชินะแล้วเด่นสามอ่ะนะครับสามสี่ สามห้า สามหกผมเน้นนะครับ อ่า สามห้าห้าสามนะเป็นมัดรวมด้วยมาชิเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับอ่าจะปลอดภัยอันนี้ระวังกระดกหัวนะเบิ้ลสอง สองกับสามสามสลับในทางเบิ้ลอ่ะนะตรงใจไหมตัวเลขนะครับผมแคปเลยนะครับสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับเด่นสามตัวนะครับเดี๋ยวเลขวิ่งผมมาเน้นนะครับสลับเด่นตัวเดียวเนาะและสามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นเด้อนะครับ ตัวเด่นนะครับเมื่อวานนี้โอ้โหนะจับเบิ้ลนะเมื่อวานนี้ไม่ลงเลยนะครับสลับไปชุดสามตัวเนาะสามตัวเด่นนะครับสามตัวเด่นนะนะครับอ่าสามชุดคือเก่าเนาะ เจ็ดนะสี่แปดเนาะแล้วก็ อ่าแปดห้าเก้าเนาะแล้วก็ เก้าหกศูนย์นะสลับชุดสามที่นั่งอ่ะนะครับชอบไหมชอบแคบเลยนะครับสลับสามที่นั่งนะนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาเน้นสลับเด่นตัวเดียวนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวมาเน้นเด่นตัวเดียวเลยนะมาชิกสลับสามพี่น้องเนาะนะครับสองสี่สามนะวันนี้ผมเน้นนะครับ อ่าเด่นสองนะสามพี่น้องนะครับอ่า สามหน่อยพี่ปกวีนะมาชิกนะครับผมเนาะนะครับอ่ะนะครับ อ่าสลับฮานอยวันนี้นะครับมาชิกนะครับเด่นสามตัวนะนะครับสองสี่สามนะผมเน้นที่สองนะครับสลับสามพี่น้องวันนี้นะครับผมอ่าบางทีในตัวเด่นเนี่ยบางทีเขาจับคู่เข้ามาอ่าจับคู่ก็มีเนี่ยมาชิกระวังไว้ด้วยสลับในตัวเด่นเนาะนะครับสองเจ็ดสองแปดสองเก้าเนาะสี่แปดสี่เก้าแล้วก็สี่ศูนย์อ่าสามสี่สามห้าแล้วก็สามหกผมเน้นนะครับอ่าวงสีแดงคือตัวเน้นเนาะสองเก้ากับสี่เก้าแล้วก็สามห้าสำหรับวันนี้บางทีก็ต้องระวังในตัวรองนะเป็นมัดรวมนะสำหรับใครมีกำลังก็ดูแล้วกันสลับสายกระดกหัว สองสองสามสามนะสลับในทางเบิ้ลวันนี้นะครับสามที่นั่งก็ เจ็ดสี่แปดแล้วก็แปดห้าเก้าแล้วก็เก้าหกศูนย์นะครับก็จะประมาณนี้สลับแนวทางวันนี้อ่ะนะครับยังไงขอให้เน้นถูกตัวนะสามพี่น้องพี่ปกวีเมื่อวานนี้ไปสลักร้อยเลยสลับเมื่อวานแล้วก็ทำเต็มที่แล้วอ่ะนะครับเย็นนี้มาลุ้นกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากหิมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากหิมาชิกที่มาติดตามใหม่ไว้ด้วยกันสลับช่องทางฝั่งนี้นะผมลงฮานอยไปก่อนในมาชิกอนาคตอาจจะมีแนวทางอื่นมาเสริมหรือเปล่านะครับว่ากันนะครับผมโชคดีเป็นของทุกคนนะครับเย็นนี้มาลุ้นกันไว้เจอกับผมคลิปต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ